โอเคค่ะทุกคนก็กลับมากับ channel ของเรานะคะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox เนี่ย map parkour อะไรสักอย่างวันนี้เราก็มากับสามพี่น้องเฮ้ยว้าวได้เป็นหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย เอ้า ไหนเนี่ย เอ้า เฮ้ยทุกคนช่วยด้วยน้องเราหายเอ้าอยู่นี่เขาไปทำอะไรในนั้นออกมา ออกมาเลย เอาเราเรา
ดูไม่ดีฉันอยู่ชั้นสอง
ออกมา
เอาไปแล้ว นี่คือการวาร์ปฉันเป็นเจได แต่ไม่
โอเคงั้นเราเราเราก็เล่นไปหาน้องเราเลยกัน
ผมเป็นเจได
โอ้ยหวานตายแต่ต้นเกมกูท้อเลย
กระโดดข้ามไม่ได้มันมีบล็อกเราหันอยู่ เอาว่ะคือผ่านแล้ว แต่มันกระโดดกันเลยอันนี้การเขียวนะ
ไป โอ้ยสีแสบตามากเลยทุกคน
ไปเซฟ ห้าม ห้ามเหยียบลูก
กินเหม็นมากเลยเขาทิ้งอะไรไว้เนี่ย มีเลยอ่ะ
ห้ามเหยียบลูกป่อง ผ่านแล้ว
แม่มึงอยากรู้โป่งอ่ะกูจะไปทางไหนเนี่ย กำลังไป
พอผ่านแล้วเห็นประตูเซฟแล้วเห็นประตูว่าที่มาข้างบนจะมีสีม่วงอ่ะ
ข้างบนจะมีสีม่วงอะไร
นั่นแหละคือที่ผ่านไปไม่งั้นไปเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำเข้าห้อง
ว่าเนี่ยมึงไปเหรอเป็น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 เขาเนี่ย
มาเต้น มาเต้น มาตายแล้วมาตายมาตายมาเร็วมาเร็วมาเจอเขาวงกตนะ
ตามเลย
ห้ามโดนสีเขียว โดนสีเขียวคือสีม่วงเป็นแบบนึงแล้วปรับภาพไว้
แหลกก็ดิ
ไม่ มันมันมันเราอยากให้มันเลย มันแหละ มันแหละ มันไม่ได้แหละเลย ผมไม่อยากให้แหละ
แต่ตาม
ตรงน่ะ ทางตัน
โอ้ยแหลกมากเลย
ทางตันเจ๊ก็ปรับดิ
ปรับแล้วมันได้แค่นั้นแหละ
ตามมา ห้ามโดนสีเขียวโดนสีเขียวคือสีม่วงเต็ง อย่าตายนะ
โอ้โหเราคือแหลกด้วยนะ
กูก็แหละตอนกระโดดร้อยสีเขียวแม่งเยอะเกินไป อุ้ยเหี้ยเลย
โอ้โห
อย่าโดนสีเขียว เดินดีดีดิ
นี่สุดละ
ทางตัน ทางตัน
ผ่านมาทางไหนแม่ตังทุกที่เลย
เดินมาบนเขาวงกต
แรกมากเลยนะ แลกกัน
ตรงนี้สามารถเยี่ยมนี้ได้ สามารถเยี่ยมมันนี้ได้
โอ้ว่าไม่ไหว
ทางตันเนาะทางตันทางตัน เข้าวงกตที่
ไอ้หวานโดนเลเซอร์
อะโดนเลยโดนเลยมัน เราก่อนรอก่อน
เกิดแล้วหวานอยู่ไหน
ตามมาตามมา
มาฝั่งนี้ไหม ไม่อยู่ไหนวะ
เดินตกมาเลยเจอเจอ
แหลกเหมือนกัน
เราก็แหลกของคนมันเยอะเกินไปแล้ว เอาเมื่อเมื่อกี้เราไปไหนวะไอ้ตัง
ทางนี้ไปแล้ว
ทางนี้ยังไม่ไป
ว่ามันนี่เราลองเลเซอร์
ทางนี้ยังไม่ไปมันไม่ใช่เลเซอร์มันคือ
น้ำก็รุด
ทางตันเอาน้ำไปทางนี้อันนี้สามารถเหยียบมันได้ไหม
เออลองเหยียบ
เหยียบมันนี้ได้อันนี้ง่ายกว่าเหยียบอันนี้ กระโดดไม่ฟัง
ไม่แหลกเอา
เออทางนี้เป็นทางตันตาตาเจ๊ตาเจ๊ ตาเจ๊
ต้องน้ำมอง
อืมเจ๊ ไอ้นี่มันทางกลับนี่มันทางกลับจะไปไหน
เออแป๊บนึงมันมีทางที่เบนยังไม่เคยไปแล้ว
ไม่นี่มันนี่มันทางที่เรามา ทางที่เรามาไง
เอาแล้วไปทางไหนวะเนี่ย
เราก็บอกอยู่นี่คือทางที่เรามาไง เออ
ไม่ใช่ตอนแรกนึกว่ามันมีทางซ้าย ตามมาเดี๋ยวน้องเอง
อืมไป จะไปละว่าเนี่ยไป จะไปทำไมทางเดิมอ่ะ
มันตามหมดแล้วเหรอ
ตันตันเราไม่วิ่งเลย ไม่มีทางเดียว ไปนู้นไม่มีทางเดียว
แหวกมา
หวานอ่ะ หวานหายไปไหนแล้วอ่ะเอานี่ ตัน ทางนี้ไปแล้วทางนี้ไปแล้วทางตัน ทางนั้นทางตันจะไปกันแล้วไงเอาไปไหนอ่ะจะย้อนกลับทำไมอ่ะ
เอาทางนั้นตันไหม
ตัน
เอา
ทางนี้ที่ยังไม่เคยไปอ่ะ
ยังไม่เคยไปก็ไปดิ
เจ๊ว่าเดี๋ยว โอ้ยว่าเดี๋ยวเดินไม่กวนมันอยู่
เดี๋ยวก็
โอ้เจ๊เจอสีฟ้าแต่ว่ามันอยู่ใกล้บ้านเรา
นี่เจอขีดที่สองอ่ะ
อุ้ย ขีดที่สาม นี่อยู่ไกลแล้วแหละ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใกลแล้วใกล้แล้วอุ้ย มันต้องเหยียบสิ
แล้วอยู่ อยู่ไหน แรกมาแล้ว มาไหนอยู่ไหนกัน
ตัน
อยู่ไหนกันจะรัก
เออทางตันแหละมันทางตันเราเดิน ทางตันเลย
โอ้
เดิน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 อันนี้ขีดอันนี้
ตันตันไปทางหนึ่งมีทาง
ทางนี้
ตรงนี้
เจ๊เดินไปไหนเดี๋ยวบอกเองว่าตรงไหนเคยไปแล้วตรงนี้ไปแล้วนะ
เดี๋ยวนะ
ไปต้องออกตรงนั้นทางตรง
ตรงนี้นี่ตรงนี้ไปอ่ะ
ไปแล้ว
แล้วข้างใน
ไปแล้ว
แล้วมันมีตรงนี้ไปอ่ะ แล้วตรงนี้ไปอ่ะ
ว้า
ตรงนี้ไปแล้ว
กลับเจ๊โดน
นี่ก็เจอขีดที่สามแล้ว
ก็ใช่ว่าขีดมันดีเจ๊โดนสีเขียวเลยหวานตาย โดนสีเขียวเลยหวานตาย
เมื่อไหร่ รู้ข่าว
รถสูงกว่าคนเรากระโดด
เราแหละจะพอ
มันน่าจะมีทางนี้แน่เลยขีดเลย
จะเดินมาตัวก่อน ว่าระวังระวัง
เราเดินมาคน
ว่าไม่ระวังว่าว่าเดินลงนะแม่จะขีดที่สอง
อ้าววันนี้กลับมาที่เดิมเฉยเลย
อ๋อขีดไหน
นี่ไง
เรียกลงแล้ว บ้านอ่ะ สักขีดสุดเตะแทง ทั้งทั้งสามสิบเลยเหรอ อันที่รู้มา
ไม่ใช่เปิดหรอ
เดี๋ยวเดินนี่อะไรรู้มา
เราบังไม่พอ
เดี๋ยวบังไม่พอ
ได้แล้วว่าเราพอ